สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ภูมิใจนำเหนอค่ะ ภูมิใจนำเหนอเหรียญสวยๆนะคะ เหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ เดิมๆไม่ล้างนะคะ อุ๊ย อันนี้เนื้อเกินนะคะทุกคน นิดนึง อ่า นิดนึงก็ถือว่าเกินเนาะ ให้ดู ตอนแรกป้านานึกว่าบิ่น อ๋อไม่ใช่ พอมาดูขอบ อ๋อไม่ได้บิ่นค่ะ เห็นไหมคะ เหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ เห็นไหมคะ คมชัด ลวดลายเห็นไหมคะ โอ้โห แบบนะ ตราสัญลักษณ์อยู่แบบครบมาก ได้มาสิบเหรียญ แต่ละเหรียญนะคะ คมชัดทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห แบบน่าเก็บสะสมอ่ะ เสียดายมาก ไม่อยากขายเนี่ยค่ะ เขาเดิมๆเลยนะคะ ไม่ผ่านการล้าง ไม่ผ่านการทำความสะอาด ไม่ผ่านกรรมวิธีการใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดิมจริงๆค่ะ เดิมแล้วก็สภาพนะคะ สวย อ่ะ อันนี้ก็จะสึกนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะ สึกนะคะ อันนี้ถือว่าสึกค่ะ เดี๋ยวให้ดูทีละเหรียญเลยนะคะสึกน้อย เนี่ยค่ะ ตาสัญลักษณ์เขา เอ่อ น่าจะเป็นของเมื่อก่อนนะคะ เขาจะมีตอกโค้ดแหล่งที่มาของ ของหน่วยงานค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ โค้ดนะคะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ก็มีโค้ด อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โค้ดคือโค้ดนะคะ โค้ดของ ของสำนักงานของเหรียญนะคะ ว่าเหรียญนี้ออกมาจากที่ไหน คือรับประกันนะ การันตี จะเป็นธนาคาร จะเป็นกระทรวง เป็นกรมอะไรประมาณนี้นะคะ สมมุติ สมมุติ ยกตัวอย่าง ให้ดูทีละเหรียญให้ครบ อ่า เหรียญนี้ถือว่าสึกค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญถือ เหรียญนี้ถือว่าผ่านใช้เยอะ ถือว่าสึกนะคะ เนี่ยค่ะ สึกแต่ก็ยังโอเคอยู่นะ ขนาดว่าสึกอะเนาะ สึกที่สุดเท่าที่ในกลุ่มในทีมนี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้เพิ่งจะมามีบิ่นเนี่ยแหละ เนี่ยเห็นไหมคะ เพิ่งจะเจอบิ่น ผ่านๆมา สี่ห้าเหรียญก่อนไม่บิ่นเลย อ่าอย่างนี้นี่ค่ะสึกเห็นไหมคะ ดอกอะไรต่ออะไรแถวนี้นะคะไม่มีละไม่เห็นละนะคะไม่เห็นลายดอกละนะคะเนี่ยค่ะถือว่าสึกค่ะ อย่างนี้นะคะสวยนะคะสวยขนาดนี้แต่จัดว่าสึกที่สุดในกลุ่ม นะคะเดี๋ยวดูที่ สวยๆที่ยังไม่สึก เนี่ยค่ะผ่านใช้น้อยเห็นไหมคะดูที่บ่าไม่ต้องดูตรงไหนเลยค่ะคือนูนสุดแล้วก็รายละเอียดสุดตรงบ่า เห็นไหมคะถ้าตรงบ่านะคะยังชัดอยู่อย่างนี้แสดงว่า ผ่านใช้น้อยเดี๋ยวป้านาชี้ชี้จุด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย โอ้โห ชัดมากค่ะเดี๋ยวดูอันที่ป้านาบอกสึกนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นี่เขาสึกเนี่ยนี่ไง ไม่เห็นอะไรแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือผ่านใช้เยอะค่ะสึก เหรียญนี้คือ อันนี้สึกนะคะผ่านใช้เยอะนะคะสึก เหมือนผิวน้ำอ่ะ อันนี้นะคะเหรียญนี้นะคะเห็นไหมคะ ผ่านใช้น้อยมากนะคะ ไม่สึกเลย เห็นไหมคะ พระเกศา ชัดเจน ด้านหน้าด้านหลัง สวยมากสวยมากสวยมากเขาบอก มาดูเหรียญต่อไป อ่าเหรียญนี้สึก เนี่ยค่ะนะคะสึกนะคะเห็นไหมไม่มีดอก สึกนะคะ สึกนะคะ เหรียญนี้ เหรียญนี้ดีสุด เหรียญนี้ดีสุด แทบจะไม่สึกเลยผ่านใช้น้อยมาก ถ้าอย่างสึกกันนะคะเห็นไหมคะ สภาพ พระพัก สภาพพระพัก เห็นไหมคะ แล้วพอมาดูสภาพพระพักนี้โอ้โหเนาะ สุดยอดอะแทบจะไม่ผ่านใช้เลยอะผ่านใช้น้อยมากค่ะ สวยมากค่ะสวยมากเหรียญนี้สวยมาก แล้วเหมือนจะเป็นบล็อกแตกเห็นไหมคะลายเส้น อาจจะเป็นไม่ใช่บล็อกแตกอะค่ะ เป็น เป็นเส้น นิดหน่อย พนักพยายามส่องหาจุดชำรุดเห็นไหมคะแทบจะไม่มีเลย ค่ะเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ สมเด็จพระ ปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จอจานที่ปนัดฮื้อเมื่อกี้เห็นไหมคะจอจานแปลกค่ะเหรียญนี้แปลกค่ะเหรียญแปลกเห็นไหมคะจอจานไม่ใช่ศึกนะคะไม่ใช่ว่าใช้ศึกนะคะเห็นไหมคะจอจานเมื่อกี้ป้านาถอ่านป้านาถก็งงเห็นไหมคะจอจานบอใบไม้เห็นไหมคะแล้วลายรอยลายบล็อกแตกนะคะ นะคะเหรียญนี้เหรียญแปลกค่ะเนี่ยค่ะเป็นเส้นนะคะแล้วจอจานเห็นไหมคะเห็นจอจานไหม อ๋อน่าจะเป็น น่าจะเป็นสองบล็อกมั้งคะ น่าจะเป็นสองบล็อก พระจุลจอมเกล้าบล็อกนี้จะชัดเจนเห็นไหมคะแต่อันนี้จะผ่านใช้ศึก ก็ศึกน้อยแหละ อาจจะเป็นสองบล็อกค่ะทุกคนคงจะไม่ได้แปลกอะไร เพราะป้านาไม่มีข้อมูล ไม่ได้มีความรู้ด้านเหรียญเนี่ยค่ะเห็นสวยเห็นแปลกก็นำมาแบ่งปันกันชม แล้วลอลิงเขาก็ดูสิป้านาอ่านเมื่อกี้ป้านานึกว่าเป็นยอหญิงอ่ะป้านาก็อ่านไม่ออก ก็งงงมาดูอ่ะจอจานกับลอลิงเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อจอจานเขา อันนี้ปกติ อันนี้จอจานมีปกติ โอ้โห อันนี้ยิ่งไม่เห็นเลยค่ะ น่าจะเป็นบล็อกเขามั้งคะ ไม่สึก เพราะว่าถ้าสึกนี่เขาจะไม่ได้สึกไปในจุดต่ำนะคะ ถ้าสึกก็ต้องสึกจุดจุดนูนนูนจุดนูนค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้แบ่งปันกันรับชมค่ะ <laughs> ทักไลน์มานะคะ สนใจนะคะ ทักไลน์มาเลยค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ ลืม